มาแล้วครับขบวน 532 นะ วันนี้มาก่อน 432 นะ วันนี้ออกเร็วนะ ออกแต่หัววันนะ บ่าย 2:42 ก็ ผ่านบ้านหนองแมงไร่แล้วนะ QSY 5214 นะฮะทำ532 กับบางละมุงนะฮะกคลก็เปิดดีทักทายนะครับ